โรงเรียนอนุบาลดอนไผ่
อัลกอริทึมที่เป็นเหมือนแผนที่
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัลกอริทึม สอนโดยนางสาวยุพเรศ แสงศรี อัลกอริทึม คือกระบวนการแก้ปัญหาที่สามารถอธิบายออกมาเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน ตัวอย่างอัลกอริทึม การต้มไข่ 1 เติมน้ำลงหม้อ 2 ใส่ไข่ลงไป 3 นำหม้อตั้งบนเตา 4 เปิดเตา 5 รอน้ำเดือดจับเวลา 4 นาที 6 นำไข่ที่ต้มสุกแล้วออกจากหม้อ กิจกรรม การออกแบบอัลกอริทึมที่ดีช่วยให้เราทำงานได้สำเร็จ ในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาต่างๆได้มากมาย
ไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะนักเรียน ขอบคุณค่ะ